PCOS ทำให้เราเป็นสิวได้ไหม ได้แน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนฟังคลิปนี้ให้จบเผื่อเราจะเป็น PCOS แบบที่เราไม่รู้ตัว PCOS มันเป็นโรคที่เราเนี่ยมีถุงน้ำในรังไข่แบบหลาย ๆ ใบประมาณนี้ ซึ่งสิ่งนี้มันทำให้เราเนี่ยมีฮอร์โมนในร่างกายที่ผิดปกติ ซึ่งมันก็จะเกี่ยวกับการเป็นสิวด้วย เราอาจจะมีสิวอยู่ เอ๊ะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะต้องสงสัยว่าเรามีสิวปุ๊บ เราเป็น PCOS ไหมนะ ก็จะมีอาการต่างๆ ลองสังเกตตัวเองดู หนึ่ง สิวเนี่ยรักษายาก รักษาไม่หายสักที เป็นซ้ำเป็นซากสอง มีผิวมัน สาม มีขนดกนะคะ แล้วก็หัวล้านผมบางร่วมด้วย สี่ ประจำเดือนมาผิดปกตินะ ยกตัวอย่างเช่น มาหามาถี่เกิน มามาก มาน้อย และ ห้า ก็คือน้ำหนักเยอะ ซึ่งไม่จำเป็นจะต้องมีครบทุกข้อถึงจะเป็น PCOS นะ หรือบางคนอาจจะมีหลาย ๆ ข้อแต่ก็อาจจะไม่ใช่ PCOS ก็ได้ เอาเป็นว่าใครฟังแล้วเริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ ฉันก็ดูมีหลายข้อเนี่ย ก็ไปพบหมอก่อน เพราะว่ามันก็จะมีเกณฑ์การตรวจร่างกายซักประวัติการวินิจฉัยนะคะ และที่สำคัญก็คือต้องไปทำอัลตราซาวด์ด้วย ซึ่งภาพออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ โรค PCOS แล้วถ้าเราเป็น PCOS จริงๆอ่ะ มันต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมหลักๆคุณหมอเขาก็จะมีการให้ยากินนะคะ เพื่อปรับฮอร์โมนในร่างกายเรา แล้วก็อาจจะมียาทายาอื่นๆ เรื่องสิว ซึ่งก็จะ case by case เนาะ ทีนี้ PCOS ที่อยากให้ฟังจนจบเพราะอะไร คือโรคเนี้ยมันไม่ใช่แค่เรื่องสิวทุกคน อย่างที่บอกมันเป็นความผิดปกติของฮอร์โมนทั้งร่างกายเราเนาะ เพราะฉะนั้นมันจะมีความผิดปกติของสิ่งอื่นๆ ในร่างกายเราด้วย เพราะฉะนั้นมันจะเป็น feel เหมือนโรคเบาหวานอย่างเงี้ยที่เราอาจจะต้องเป็นปุ๊บใช่ไหมไปหาหมอต่อเนื่อง เพื่อต้องรักษาด้านอื่นๆ ในร่างกายด้วยระยะยาวไปเลย ป้องกันไม่ให้มันมีอันตรายอะไรกับตัวเรา เพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าเฮ้ยฉันเป็นไหมฉันเป็นไหมฟังแล้วดูคลับคล้ายคลับคลายังไม่ต้อง panic หรือตกใจก็ไปหาหมอนะคะ ลองไปตรวจวินิจฉัยกันดูเนาะแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็กดไลค์กันไว้ให้ด้วยนะคะ